สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เอ่อ ในเดือนกุมภาพันธ์ที่จะถึงนี้นะคะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำนักปฏิบัติธรรมสิริธรรมนายางที่จังหวัดเพชรบุรี จะจัดงานแสดงมุทิตาสักการะอาจาริยบูชา แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อกันตสิริภิกขุ เนื่องในวโรกาสสิริอายุวัฒนมงคล แปดสิบห้า ปี ใครขอเรียนเชิญศิษยานุศิษย์และสาธุชนทั้งหลายร่วมปฏิบัติธรรม นั่งสมาธิฟังธรรม เอ่อ และก็ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น เจริญพระพุทธมนต์ เพื่อน้อมถวายเป็นอาจาริยบูชา แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อกันตสิริภิกขุนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีทอดพระป่าสามัคคี สมทบทุนสร้างที่พักอาศัยให้กับผู้ที่มาปฏิบัติธรรม ในการนี้ คณะสงฆ์วัดกระโจมทอง นำโดยพระครูสังฆรักษ์ กมลชัย ญาณโสภโณ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดกระโจมทอง จะเดินทางไปถวายสักการะอาจาริยบูชา แด่พระเดชพระคุณหลวงพ่อกันตสิริภิกขุ ในวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นะคะ กำหนดการของสำนักปฏิบัติธรรม มีดังนี้ เวลา หกนาฬิกาสิบห้านาที ภารกิจส่วนตัว จัดสถานที่เตรียมของใส่บาตร พระสงฆ์หมู่ใหญ่ เป็นข้าวสารอาหารแห้ง เวลา เจ็ดนาฬิกา พระเดชพระคุณหลวงพ่อกันตสิริภิกขุ ตักบาตรพระสงฆ์ เนื่องในวันคล้ายวันเกิด และศิษยานุศิษย์ตักบาตรพระสงฆ์ข้าวสารอาหารแห้ง เวลา แปดนาฬิกาสิบห้านาที ไหว้พระรับศีล ถวายสังฆทาน แด่พระสงฆ์ รับประทานอาหาร และมีโรงทานตลอดงาน เวลา สิบนาฬิกาสิบห้านาที ทอดผ้าป่า บูชาธรรม เพื่อสร้างที่พักอาศัยให้ผู้ที่มาปฏิบัติธรรม พระเถรานุเถระเป็นตัวแทนนำกล่าวคำขอขมาไปพร้อมกับญาติโยม ต่อจากนั้นตัวแทนพระสงฆ์และตัวแทนศรัทธาญาติโยมเข้ากราบถวายพวงมาลัยเทียนแพ พระเถรานุเถระนำพากล่าวคำอาราธนานิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อกันตสิริภิกขุ ให้อยู่เป็นร่มโพร่มไทรให้ศิษยานุศิษย์ได้พึ่งพาอาศัยใบบุญและพึ่งและพึ่งบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงพ่อกันตสิริภิกขุ จากนั้นก็จะมีการแจกของที่ระลึก อย่างเป็นระเบียบ แล้วก็เสร็จพิธีค่ะ ก็ขอเชิญใครสนใจ จะไป ร่วมงาน ติดต่อไปที่ พระอาจารย์ธนสิรินะคะ หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ หก หนึ่ง หก สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ขออนุโมทนา ในกุศล ผลบุญ ที่ทุกท่านได้ทำแล้วด้วยดี ทั้ง อดีต ปัจจุบัน และก็ที่จะกระทำต่อไปในอนาคตนะคะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ